สวัสดีครับพวกเราทุกคน <coughs> การ จูนจิต หรือ Super Tuning ที่เราจะ จูนกัน ด้วยวิธีการที่ง่ายๆและมีประสิทธิภาพที่สุด ขอให้ลองปฏิบัติพร้อมๆกับผมดูนะครับ เริ่มทำตอนนี้เลย หายใจสบาย รู้สึกถึงความ ความโปร่งโล่งๆความสบายๆ แต่จะเป็นความรู้สึกที่มันลึกกว่าเดิมอีก นึกภาพที่เรากำลังล่องลอยอยู่ใน เป็นอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆจริงๆและถ้าความรู้สึกว่าเรากำลังล่องลอยอยู่ในท่ามกลางก้อนเมฆจริงๆหลากหลายสีในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะ ลับขอบฟ้าประมาณสี่โมงกว่าห้าโมง แสงเรื่อง นะ นะแสงเรือของดวงอาทิตย์ที่กำลังจะลับตะวันลับขอบฟ้า ทำให้เราเข้าถึง เข้าถึงความรู้สึก ของการล่องลอย อยู่ท่ามกลางก้อนเมฆ ได้อย่างชัดเจนที่สุด เราก็สัมผัสความรู้สึกนี้ที่ทรงพลัง ที่มันอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ที่มันมีหัวที่มันมีอยู่ในหัวใจของเรา มีอยู่ในความรู้สึกของเรา หรือมีอยู่ในดวงวิญญาณของเรานั่นเอง ดวงวิญญาณที่เป็นธาตุรู้ที่มันรู้สึกถึงพลังอำนาจอันแสนมหัศจรรย์ ถึงชีวิต และความรู้สึก ที่ แสนมหัศจรรย์ เป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์และซาบซ่าน เป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้ง ที่เราจะรู้สึกกับตัวเอง รู้สึกกับตัวเองจริงๆรู้สึกเข้าไปในจิต รู้สึกรู้สึกถึงความรู้สึกของจิตรู้สึกรู้สึกถึงความรู้สึกของจิต รู้สึก รู้สึกถึงความรู้สึกของจิต ของความมีสติสัมปชัญญะ ของความตื่นรู้เบิกบาน ของจิตวิญญาณที่ สว่างไสว และรู้สึกถึงชีวิต ที่ยังลึกถึงดวงวิญญาณของตัวมันเองในขณะนี้ รู้สึกถึงชีวิต ชีวิตที่มันซาบซ่าน ชีวิตที่มันมีชีวิตชีวา ชีวิตชีวิตที่มันมีความรู้สึก มีพลังอำนาจของสติปัญญาที่จะอยู่เหนือความทุกข์หรือที่จะใช้ชีวิตอย่างดีที่สุด หรือใช้ชีวิตอย่างมี ความสมดุลที่สุด หรือทุกข์ให้น้อยที่สุด หรือมีความสุขให้มากที่สุด และใช้ชีวิตให้มีคุณค่าที่สุด ถ้าเรารู้สึกแบบนี้ได้ ถ้าพวกเราทุกคนรู้สึกแบบนี้ได้ เราจะรู้ว่าการเชื่อมต่อของจิต ที่มันสั่นสะเทือน สนามพลังคลื่นไฟฟ้าหรือสนามควอนตัม จนเกิดปฏิกิริยา ให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมารู้ตัวมันว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกรู้หรือสิ่งที่เกิดขึ้น และตอนที่มันรู้ว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจิตจะเกิดความรู้สึกรู้ทั้งหมดในสิ่งที่ ที่มันรู้ และด้วยเหตุผลนี้เองพวกเราที่รักผมอยากให้เรารู้สึก ผมอยากให้พวกเรารู้สึก รู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นกับจิตดวงนี้ ธรรมชาติ ที่ดวงวิญญาณ มันกำลังเปล่งประกายรัศมี ของพลังชีวิต พลังความสำเร็จ พลังงานของความโชคดี พลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวย รู้สึกกับมันทั้งหมด พลังงานของความมั่งคั่งร่ำรวยพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของความสำเร็จ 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 พลังงานของความสุข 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 พอเรารู้สึกได้ กับพลังงานของความสุขเราจะรู้ได้ว่าพลังงานนี้ เป็นพลังพิเศษ